ผักหอม ผักหอมใหญ่ ใครให้กินเขาเด้อ หนึ่งยังบือกันเนาะ <laughs> ไปหาหยัง มาสวัสดีซื่อๆเราออกไปนะ ฝากให้เจ้าพี่น้องเราจะโตไปด้วยกัน เบิ่งคลิปให้จบ เบิ่งโฆษณาค่ะ ขอบคุณยังบือกันเนาะ <laughs> ไปหาหยัง กวนกัน อืม ไปไงกวนตัวหน่อย นี่ละเนาะ <laughs> ขนาดเนี้ย เลี้ยงก็ขึ้นดี โตไปด้วยกัน พดอยู่พันธบัง ได้เงินแน่นอน จังสิเลยเศร้าเลี้ยว ลังคนกับบ่ถือมัว บ่ไปน้ำมัว ไปคนเดียว เขามาซองเมืองอยู่ ปลานิ่นหน่อย มะเขือหวานหวานหนึ่ง อ๋อทำไรเนาะทั้งนั่งทกนั่งทอน จำเจียว ใส่มือค่ะ ปลาในการรับชมเด้อคลิปนี้กินเขาค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ปลานิ่นหน่อย มะเขือหวานหวานหนึ่ง อ๋อ ตำเจียวพริกดิบปลาแดกตอนค่ะ ปลาแดกตอนแซ่บๆปลาแดกเฮ็ดเองเด้ค่ะ เฮ็ดเองเขามาซองเบิ่งอยู่ เลี้ยงก็ขึ้นดี โตไปด้วยกัน พดอยู่พันธบัง ได้เงินแน่นอน จังสิเลย กินข้าว เพื่อนๆคะ มื้อนี้หนึ่งปลา หนึ่งปลา ตำแจ่ว หนึ่งกวนกัน อืม ตัวใหญ่กวนตัวน้อย นี่ละเนาะ <laughs> ขนาดเนี้ยเศร้าเลี้ยว ลางคนก็บ่ถือหมู่ บ่ไปนำหมู่ ไปคนเดียวพี่พรบ่ได้ไปหัวซ่าแล้วเด้ คนที่บ่ไปนำเฮาบ่แม่นอุดมการณ์เดียวกัน มาสวัสดีซื่อๆเราออกไปนะ ฝากไว้เด้อพี่น้องเราจะโตไปด้วยกัน เบิ่งคลิปให้จบ เบิ่งโฆษณาค่ะ ขอบคุณ หนึ่งเขามาซองเบิ่งอยู่ บริสุทธิ์แต่เขา <laughs> เขาบ่เป็นน้ำเฮาดอก เขาคิดบ่คือเฮา คิดไม่เหมือนเรา ก็ตัดออกไปเลย เนาะแล้วพี่พรก็ตัดออกไปหลายคนนะเด้ ไปพนนั้นเนาะทั้งนั่งทกนั่งทอน จำเจียว ใส่มือค่ะ มือปลา เสียงก็ขึ้นดี เสียงก็ขึ้นดี กินข้าว เพื่อนๆคะ มื้อนี้หนึ่งปลา หนึ่งปลา ตำแจวโตไปด้วยกัน พดอยู่พันธบัง ได้เงินแน่นอน จังสิเลยมาสวัสดีซื่อๆเราออกไปนะ ฝากเงินเด้อพี่น้องเราจะโตไปด้วยกัน เบิ่งคลิปให้จบ เบิ่งโฆษณาค่ะ ขอบคุณปลานิ่นหน่อย มะเขือหวานหวานหนึ่ง อ๋อในการรับชมเด้อคลิปนี้กินข้าวค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยังผือกันเนาะ <laughs> ไปหาหยังโตไปด้วยกัน พดอยู่พันธบัง ได้เงินแน่นอน จังสิเลย บริสุทธิ์แต่เขา <laughs> เขาบ่เป็นน้ำเฮาดอก ยังผือกันเนาะ <laughs> ไปหาหยังปลานิ่นหน่อย มะเขือหวานหวานหนึ่ง อ๋อเราจะโตไปด้วยกัน ได้เงินเนาะเพื่อน คนไหนจะไป ทีมงานเราจะพี่พรบริไปหัวซ่าแล้วเด้ คนที่บ่ไปน้ำเฮาบ่แม่นอุดมการณ์เดียวกัน ไปผู้เดียวกับบ่ได้อันนี้เด้อ เป็นเพื่อนคะ ผู้ใดเสียน ไปน้ำโมน่ะแล้วคนนั้นสิได้เงิน ในการรับชมเด้อคลิปนี้กินข้าวค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน พี่พรบ่ได้ไปหัวซ่าแล้วเด้ คนที่บ่ไปน้ำเฮาบ่แม่นอุดมการณ์เดียวกัน เพียงแต่เฮาเบิ่งให้หมู่ หมู่บ่เคยเบิ่งให้จักเทื่อ เราซื้อผ้าห่ม ผ้าห่มใหญ่ ใครให้กินข้าวเด้อ เขามาซองเบิ่งอยู่ แค่เฮาเฮ็ดเบิ่งเฮาเขียนว่าอุดมการณ์เดียวกันเราจะโตไปด้วยกันนี่ เขากับมายัง ยังบอกว่าคอมเมนต์เฮา กินข้าว เพื่อนๆคะ มื้อนี้หนึ่งปลา หนึ่งปลา ตำแจวเขามาซองเบิ่งอยู่ หนึ่ง ตำแจ่วพริกดิบปลาแดกตอนค่ะ ปลาแดกตอนแซ่บๆปลาแดกเฮ็ดเองเลยค่ะ เฮ็ดเอง บริสุทธิ์แต่เขา <laughs> เขาบ่เป็นน้ำเฮาดอก โตไปด้วยกัน พดอยู่พันธบัง ได้เงินแน่นอน จังสิเลย ตำแจ่วพริกดิบปลาแดกตอนค่ะ ปลาแดกตอนแซ่บๆปลาแดกเฮ็ดเองเลยค่ะ เฮ็ดเองปลานิ่นหน่อย มะเขือหวานหวานหนึ่ง อ๋อพี่พรบ่ได้ไปหัวซ่าแล้วเด้ คนที่บ่ไปน้ำเฮาบ่แม่นอุดมการณ์เดียวกัน ปลานิ่นหน่อย มะเขือหวานหวานหนึ่ง อ๋อไข่กว่าตะกี้อยู่ ตะกี้แล่นเลาะแล่นเลาะอยู่ข้างนอก หมู่ก็จะเบิ่งให้คือบ่ บริสุทธิ์แต่เขา <laughs> เขาบ่เป็นน้ำเฮาดอก มาสวัสดีซื่อๆเราออกไปนะ ฝากเงินเด้อพี่น้องเราจะโตไปด้วยกัน เบิ่งคลิปให้จบ เบิ่งโฆษณาค่ะ ขอบคุณ เพียงแต่เฮาเบิ่งให้หมู่ หมู่บ่เคยเบิ่งให้จักเทื่อ เราซื้อยังบ่ถือกันเนาะ <laughs> ไปหาหยัง มาสวัสดีซื่อๆเราออกไปนะ ฝากเงินเด้อพี่น้องเราจะโตไปด้วยกัน เบิ่งคลิปให้จบ เบิ่งโฆษณาค่ะ ขอบคุณ เพียงแต่เฮาเบิ่งให้หมู่ หมู่บ่เคยเบิ่งให้จักเทื่อ เราซื้อกวนกัน อืม ไปไงกวนตัวน้อย นี่ละเนาะ <laughs> ขนาดเมียโตไปด้วยกัน พดอยู่พันธบัง